หายหาย
ครับ อ๋อนี่คนนี้คนนี้คนนี้อุ้ย ข่าวสดซุปเปอร์สตาร์ข่าวสด
แล้วผิดช่องด้วยอ่ะ
อ๋อไม่ใช่ อ๋อ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
เอาใหม่มา
แล้วก่อนยังคะทุกคน
พอไหม เอาวันเกิด
ห้าสี่สาม
อันสองเอาวันนี้วันเกิดพีพีเนาะ
เย
Happy birthday to you
้
Happy
Happy birthday
Happy Happy
Happy birthday to you อ่า อ่าอ่ะยี่สิบหกปีแล้ว
ขอให้
จะจะเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง
พี่เป็นคนดีพี่ไม่อยากเปลี่ยน
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวจะเปลี่ยนแบบว่าเรื่องดีๆยังเก็บไว้เรื่องที่ไม่ดีก็จะพยายามปรับปรุงตัวเอง
อ่า
แล้วก็ ยี่สิบหก ปีแล้วขอให้พี่ๆนักข่าวทุกคนยังสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ขอเป็นให้เป็นปีที่แบบว่า พี่ๆทุกคนมีความสุขมากๆไปพร้อมๆกับพี่
อ่า
ขอให้เป็นปีที่ดีที่สุดของพีเหมือนกัน
อ่
ขอบคุณครับ
สุขภาพแข็
ขอบคุณ
า
งแรง
ครับ ได้ครับ
เฮงๆปังๆกับคุณคะคุณข้างอยากอวยพรอะไร
ได้ครับผม
อะไรนะฮะ
ครับ อยากอวยพรอะไรคุณข้าง
ผมอวยพรเขาทุกวันที่ที่จะวันเกิดหรือไม่วันเกิดผมก็อวยพรสิ่งที่ดีที่สุดให้เขาอยู่แล้ว อวยพรว่าอืม เราเล่นเราเล่นนะ ก็ก็ก็ผมว่า เขา เก่งอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ประสบความสำเร็จเป็น global star อยู่แล้วเขาก็ มีแต่ไปข้างหน้าไปข้างหน้าไปสูงขึ้นไปสูงขึ้นอะไรเงี้ยเราก็รอเชียร์เรา support เขาอยู่แล้ว เออ ฮะ
แสดงก็มีของ
อยากให้เจอคนดีๆไหม
ฮะ ใครนะพี่ อ๋อ
คนดีๆที่หูดี
อ๋อพี่พี่พูดแล้วไม่ค่อยได้ยินเลยอ่ะ
พีพีแสดงว่าเขามีของขวัญให้เราใช่ไหม
ๆไหนล่ะพี่ พี่นึกว่าจะเป็นซีนแบบเซอร์ไพรส์แบบเฮ้ยอย่างเงี้ย ไหนอ่ะ
อ่ะต้องเป็นไรนะ
นะ อะไรก็ได้อะไรก็ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยลืมเอามาว่ะ
มีไหมมีเตรียมไว้ไหม
อะไรนะฮะ
เตรียมไว้ไหมของขวัญ
ไม่มีเลยพี่ ไม่เห็นจะมีเลย ยังไม่เห็นเลยเนี่ย
หรือว่าเราเตรียมเซอร์ไพรส์หรือเปล่าเรากลัวเขารู้
อะไรนะฮะ
เออเราเตรียมเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์แปลว่าอะไร ไม่รู้จักเลยเซอร์ไพรส์คืออะไร
หรือเปล่าคุกเข่า
คุกเข่าทำไมเราไม่เคยคุกเข่าให้ใครเราเล่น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 
แต่แต่ทุกปีเรา
ไปเรื่อยเลยนะ
ให้นะแต่ทุกปีเราต้องมีของขวัญให้นะ
ปีนี้เหรอ ยังไม่หมดวันเลยครับ
ไม่ต้องมาดึกมากค่ะเดี๋ยวเมา
เออปีนี้จะมีไหมเซอร์ไพรส์ดึกๆเนี่ย
บอกกันมันก็ไม่เซอร์ไพรส์สิพี่โอ้โห
แสดงว่าเราก็เตรียมไว้แล้ว
ไม่รู้เหมือนกันพี่วันนี้วันเกิดเขาเหรอเนี่ยตายแล้ว
เลยเหรอ
ลืมไปแล้วลืมไปแล้ว
ยี่สิบหกปีแล้วค่ะยี่สิบหกกะรัต
อ่า
แสดงว่าเป็น
สำหรับ
ผูกโบนี่เราไม่เอาเลยใช่ไหม
ยี่สิบหกกะรัต
ยี่สิบหกกะรัต
เราไหวไหมเราพอไหมเงินในกระเป๋ายี่สิบหกกะรัต
ยี่สิบหกกะรัต
เดือนเดียวเขาก็หาได้แล้วพี่
ไม่ผมไม่มีความรู้เรื่องอ่าเพชรพลอยอัญมณียี่สิบหกกะรัตคือเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้คืออะไรผมก็ไม่รู้มูลค่าอะไรผมก็ไม่รู้เพราะว่าผมฝักใฝ่แต่เรื่องการทำงาน
พี่ในในมันเกิดปีนี้พี่ตั้งใจอยากทำอะไรเป็นพิเศษมาก
วันเกิดปีนี้เหรอครับก็ อยากอยากใช้เวลากับครอบครัวมากกว่าครับผมแล้วก็
แต่ทำงานนะวันนี้มาทำงาน
แต่ไปทำงานไงก็จะได้มาเจอแฟนคลับก็คือหนึ่งในครอบครัว
อ่า มีแล้วไงมีแล้วไง
มีให้ของขวัญอะไรกับตัวเองบ้างไหมพี่
ของขวัญกับตัวเองเหรอครับที่ว่าพี่ให้ทุกวันนะ ก็ของขวัญกับตัวเองก็ปีนี้เป็นเป็นแบบว่าพักผ่อนละกันครับผมแล้วก็ หลังๆเหมือนเราก็ซื้อนู่นซื้อนี่อะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายแล้วก็ก็ปีนี้ก็ขอให้รางวัลกับตัวเองเป็นแบบเป็นการได้พักละกัน
อ่าก็คือจะไม่รับงานแล้วเหรอ
ใช่ bye bye ลาก่อน
ไม่ทำงานแล้วเหรอ
ไม่ทำงานแล้ว
จะพักแล้วเหรอ
จะหนีไปเอ่อฮันนีมูนแล้วก็แต่งงานแล้วค่ะ
จะแต่งงานแล้วก็เข้าทีมเข้าทีมคอนเสิร์ตเลยค่ะ
เข้าทีมคอนเสิร์ตเลย
ไม่ใช่ผมแน่ๆว่าผมยังทำงานอยู่ติดต่อเข้ามาได้ฮะ
ไอพีตอบก่อนแต่งกับใครแต่งกับใคร
นี่ไงเม้นกับตีตีเขาแต่งงานกัน Oh my god Billkin and พี พี Git The Red Envelope Wedding Concert Presented by Jisoo Live
อ่า
ชื่อยาวมากหายใจไม่ทัน
ชื่อเป็นบิวกิ้นกับพีพีกฤษฏ์แต่ว่าเป็นงานแต่งของเม่นกับติตีอ่า
แล้วบิวกิ้นกับพีพีจะแต่งงานกันไหม
อะไรนะฮะ
บิวกิ้นกับพีพีจะแต่งงานกันไหม
อะไรนะพี่อะไรนะ
น้ำใน
เออ
อ๋อ
หูดับหูดับหูดับ
อะไรนะมีอะไรอีกไหมฮะ เรื่องอะไรนะ
พีพีจะแต่งกันในคอนเสิร์ตไหม
บิวกิ้นกับพีพีจะแต่งงานกันไหม
อ๋อ ไม่ค่อยได้ยิน
มันเป็นเรื่องของอนาคต
อ่า
อนาคตเนี่ยมันไม่แน่นอนพี่
อ่า
มันมันจะใกล้ๆนี้ไหมลูก
มันก็
มันมันมัน
มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับหนูพี่
อ่า
มันอยู่ที่ใคร ในคอนเสิร์ตไหม
อะไรนะฮะ
มี big surprise อะไรในคอนเสิร์ตไหม
เซอร์ไพรส์เราเตรียมโชว์ที่ดีแล้วก็ให้ทุกคนอ้าปากหวอตลอดโชว์อยู่แล้ว
อ้าปากหวอเพราะว่า
อ้าปากหวอเพราะว่าไฟดับ
อ่ะพูดถึงในคอนเสิร์ตครั้งนี้หน่อยอะไรละเอียดของคอนเสิร์ตครั้งนี้เออความพิเศษของคอนเสิร์ตครั้งนี้
ครับ ครับ
ก็คอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับผมเป็นคอนเสิร์ตที่เป็นต่อยอดมาจากโปรเจกต์หนังเรื่องซองแดงแต่งผีครับแล้วก็ได้มาทำคอนเสิร์ตวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นี้นะครับผมมิถุนายนขายบัตรวันพรุ่งนี้วันแรกนะครับบอกเลยว่าข้างในเนี่ยมีเซอร์ไพรส์โชว์เยอะแยะมากมายไหม
เยอะแยะมากมายก็อย่างที่พี่บอกหมายถึงว่าโชว์ส่วนหนึ่งอะครับมันก็จะถูกอ่าต่อยอดมาจากหนังภาพยนตร์ซองแดงแต่งผีแต่หมายถึงว่าพอมันเป็นงานแต่งอย่างเดียวอะมันก็จะมีอ่า
ซองแดงแต่งผี
angle อื่นๆที่ถูกตีความมาทำเป็นโชว์อีกที่อาจจะไม่ได้อยู่ในหนังแล้วก็อาจจะมีอะไรที่แบบ happy อะความรักมันเป็นงานแต่งแหละพี่หมายถึงว่าในซีนมันเป็นแค่การแต่งแบบเหมือนกับว่า ไม่จำใจแต่งเนาะจำใจแต่งก่อนที่จะผูกพันแต่หมายถึงว่างานแต่งอันเนี้ยมันคืองานแต่งแบบงานแต่งอะพี่เออ
อ่า ถ้างานแต่งอย่างนี้พี่ต้องไปกั้นประประตูเงินประตูทองแล้วนะ
กันกันประตูเงินประตูทอง
ใช่อ่า
กันเลยพี่ชอบ
<laughs>
พี่ชอบ
<laughs> จะมีไหมจะมีไหมซีนแบบนี้ซีนแบบหลักล้านล้านการ relate กับงานแต่งอะไรเงี้ย
ก็ก็จริงๆแล้วบอกบอกได้ว่าผมว่าไอ้กิมมิคของความเป็นงานแต่งอะไรเงี้ย element อะไรอย่างเงี้ยมันมันก็อาจจะมีมาอยู่ในโชว์อาจจะมีมาอยู่ในในการที่แตกออกมาเป็นไอเดียในใน element ต่างๆในในคอนเสิร์ตนี้ไม่อยาก spoil เยอะพี่เดี๋ยวไปถึงแล้วคนก็จะแบบเหมือนกับว่ารู้ว่าจะเจออะไร
ไม่อยาก spoil หรือไม่รู้
ฉันไล่เพลงตั้งแต่เพลงแรกจนเพลงสุดท้ายได้เลยตอนนี้
ทั้งหมดกี่เพลง
เอา อ่าถ้า
สามสิบ นิดนิด
โจ อะไรนะครับ
ถามแล้ว
นอกจาก
พี่เบลสุเขาเตรียมตัวร้องเพลงเมื่อคืนเขาร้องเพลงอะไรกันแฉนะคะนี่
นอกจากห้าเพลงในซองแดงแล้วอ่ามันจะมีเพลงพิเศษอะไรใส่เพิ่มเข้ามาอีก
ครับ
มันมันจะมีแค่ห้าเพลงนั่นแหละครับ
<laughs>
เพราะว่ามันมาจากซองแดงมีมีห้าเพลงก็คือมีแค่นี้เลย
ครับ มีแค่นี้
เออ
ก็คือห้าเพลงอ่ะมีแน่นอนแต่หมายถึงว่าอ่ะเราลองมองในสมมติงานแต่งงานอ่ะมันจะต้องมีมีพิธีการอะไรบ้างมีช่วงไหนบ้างมีการอ่า
เออ
introduction มีช่วงแบบตัดเค้กไหมมีช่วง after party ไหมมีช่วงญาติพี่อะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็จะถูกตีความออกมาเป็นโชว์แล้วก็เพลงแต่ละเพลงที่อาจจะไม่ได้อยู่ในหนังมันก็อาจจะถูกหยิบมาใช้ในการทำให้ให้งานแต่งมันแบบสมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่แต่พี่ลุ้นซีนเข้าห้องหอว่าจะใช้เพลงอะไร
อ่า
มันมีไหมซีนเนี้ย มันมีไหม
ซีนเข้าห้องหอเข้าห้องหอคืออะไรล่ะครับ
ซีนเขาซีนเขา มันคือส่งตัว
โอ้ยมาแต่งเสร็จแล้วก็ต้องมอบตัวส่งตัวเข้าห้องหอ
เข้าห้องหอคือเวลาเราเรียนมหาลัยใช่ไหม
อ่าฮะ
เราอยู่สมมติเรามาจากต่างจังหวัดเราอาจจะต้องอยู่หอ
แล้ว อ่า
เพราะว่ามหาลัยเนี่ยมันไกลเนื่อง
ก็ก็ต้องเก็บกระเป๋าเข้าไป
ใช่หรือบางทีเราต้องอยู่หอกับเพื่อน
เข้าห้องหออ่า
เออ
โอเค
หอมีหลายอย่างเคยดู
หออะไรหออินทู
นี่หอคอยรู้ไหม หออินทูเคยรู้ไหม
หออินทูหออินทูรู้
เราดู เราสองคนดูกันตลอด
ใช่
สินสอดสินสอดร้อยล้านเพราะว่าหนังร้อยล้านแล้ว
เออสินสอดเนี่ยเนี่ยเออ
ฮะ
หนังร้อยล้านแล้วสินสอดร้อยล้านไหมคะ
สินสอดร้อยล้านเหรอพี่ผมจะเอาเงินที่ไหนล่ะฮะ ร้อยล้านนี่ถ้าผมมีนะผมคงใช้ใช้ประมาณสิบชีวิตที่ผมมีใช้ชีวิตอยู่ทุกวันนี้ ทุกวันนี้ผมกินข้าวกะเพราง่ายๆ
ผมก็เลยซื้อรถคันที่แปดครับ
ถ้าผมได้กินข้าวง่ายๆสามมื้ออยู่กับคนที่เรามีความสุขแค่นี้ก็พอแล้ว
จริงจริงๆต้องฉลองก่อนเพราะว่าหนังร้อยล้าน
อ่าก็อ่ะหนังร้อยล้านพีพีขอบคุณ
ดีใจครับขอบคุณขอบคุณแฟนๆมากๆที่ที่ให้การ support นะครับผมแล้วก็หนึ่งร้อยล้านแล้วเรารู้สึกว่าแบบเออมันมันมีคุณค่าสำหรับพี่มากเลยครับหมายความว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกด้วยแล้วก็เป็นภาพยนตร์คู่เรื่องแรกด้วยครับผมแต่อาจจะเออไม่ได้เท่าหลานมากอะครับสองสามร้อยเท่าไหร่สองหมื่นกว่าล้าน
สองพันสองพันสองพันล้าน
สองพันกว่าล้าน
ไม่สองหมื่นล้าน ยู เอสดอลลาร์แล้ว
สองหมื่นล้าน
ฮะ
หลานมากตอนนี้
เหรอ ก็ไม่ได้แปลกใจเอาเหรอ แซวแซว
ไม่ก็คือดีใจครับดีใจมากกว่าแล้วก็
กำกำลังจะเดินทางไปฉายยังสามสิบพื้นที่ทั่วโลกเลย
เรื่อง ใช่ครับ
เป็นไงบ้างกับความรู้สึกเราที่มันหนังจะไปทั่วโลกเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็ดีใจดีใจมากครับเพราะว่าอ่า มันเป็นโปรเจกต์ที่ที่ที่ไม่ได้มีแค่หนังเนาะหมายถึงว่าเรามีโอกาสได้ได้ได้ ร่วม ร่วมทุนในการทำโปรเจกต์นี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างที่บอกว่าพอเรามีโอกาสได้ร่วมทุนมันเลยเหมือนกับว่าเราก็จะมีหลายๆแง่มุมที่เรามีโอกาสได้เข้าไปร่วมทำสิ่งนี้ตั้งแต่อ่าการ วาง plan ทั้งหมดของโปรเจกต์นี้เลยอะไรเงี้ยผมว่ามันมันเลยอาจจะทำให้ หนังเรื่องนี้ได้ร้อยล้านมันก็มีคุณค่ากับเราอีกมากๆมากๆเลยครับก็รู้สึกว่าขอบคุณทุกคนจริงๆในที่ที่เข้ามาดูเข้ามา support ขอบคุณแฟนๆขอบคุณอ่าคนดูทุกคน ขอบคุณแทนทีมงานทุกคนเลยนะครับขอบคุณแทนทีมงานแล้วก็ จี ดี เอช จริงๆที่ทุกคนเหมือนกับว่าเข้ามาให้การสนับสนุนหนังเรื่องนี้แล้วก็ รักหนังเรื่องนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ให้คุณค่ากับมันครับดีใจมากร้อยล้านแล้วก็ ยังไปต่อได้นะครับยังยังอยู่ในโรงตอนนี้ยังอยู่ในโรง
ยังมีอีกสามสิบพื้นที่นะฮะ
อ่า
แล้วมันก็ไปต่อยอดได้ในคอนเสิร์ตด้วย
ครับ ใช่ใช่ครับ
เออตีตีมตีมตีมมาเองมางานแต่ง
ธีมอะไร
ธีมก็คือ
เราคิดธีมเสร็จยังอ่ะ
เออ
ขาวแดง
ขาว
ขาวแดง
ขาวแดง
ขาวแดงแต่ว่าถ้าใครแบบอยากจะขาวแดงอยากจะเป็นญาติผู้ใหญ่ใส่ชุดไทยใส่อะไรกันมาก็ไม่ว่ากันนะฮะอยากจะเป็นใครอยากเป็นเค้กอยากจะเป็นแต่งตัวเป็นแหวนแต่งตัวเป็นอะไรก็ก็เป็นขาวแดงที่มางานแต่งแล้วกันอ่า
ถ้าเพื่อนเจ้าสาวมาเยอะๆได้ไหม
อะไรนะฮะ
เพื่อนเจ้าสาวเพื่อนเจ้าสาว
เพื่อนเจ้าสาวเข้ามาเยอะตลอดอยู่แล้วนะฮะงานไหนเพื่อนเจ้าสาวเข้ามาเต็มห้องอยู่แล้ว
ไม่แล้วซองเราจะมีพอให้เพื่อนเจ้าสาวเหรอ
อะไรนะ อะไรนะฮะ
ซองเราจะมีพอให้เพื่อน
ซองมีแต่เงินไม่มีฮะซองมีอยู่แล้วฮะ
อ่ะงั้นถ้าถามถึงเพื่อนเจ้าสาวหน่อยค่ะ guest ครั้งนี้จะกี่กี่คนค่ะ
เป็นเจ้าสาวค่ะ
guest ครั้งนี้
เออ guest ทางนี้เหรอครับก็ คือในงานแต่งเนี่ยพี่ว่ามันก็ต้องมีแบบว่าแขกรับเชิญมีเพื่อนเจ้าสาวบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ฝั่งเพื่อนเจ้าสาวก็ เอาเป็นว่าแบบมีแบบ พอกรุบกริบแล้วกัน ก็ต้องแบบว่ามีพอกรุบกริบบ้างแต่หลักๆก็จะเป็นโชว์คู่ของเราสองคน
อ่ะแล้วฝั่งฝั่งฝั่งเจ้าบ่าวฝั่งเพื่อนเจ้า
ฮะ
ไม่ไม่ไม่จะบ่าว
บ่าวค่ะจะมีใครขึ้นโชว์ไหม
ฝั่งเพื่อนเจ้าบ่าวมีใครขึ้นโชว์ไหม จริงๆ อย่างที่พี่พีบอกผมว่าหลักๆมันจะเป็นพอพอมันเป็นธีมงานแต่งอะไรเงี้ยหลักๆมันจะเป็นโชว์ที่มัน based on
อ่า
อ่าการโชว์คู่กันเป็นหลักอะไรเงี้ยจริงๆแล้ว part เดี่ยวก็ยังแบบเป็น part เล็กๆมากๆอะไรเงี้ย
อืม
โชว์หลักคือคู่กันแล้วก็ใครแต่ละคนที่มาเสริมอะไรเงี้ยก็อาจจะมีแซมๆขึ้นมาบ้างตามฟังก์ชันเพราะว่าเวลาแบบเวลาเราไปงานแต่งมันก็ต้องมีพิธีการมีเชิญผู้ใหญ่มาพูดมีอะไรมาอะไรเงี้ยมันก็ต้องไม่ได้แต่งกันสองคนมันก็ต้องมีคนอื่นขึ้นมาบ้างแต่ว่าหลักๆก็คืออยากให้โฟกัสที่ เราจะทำอะไรกันมากกว่าอ่า
จากจาก production ของคอนเสิร์ตที่ผ่านมาของพีพีกับบิวกิ้นมันคือแบบสร้างมาตรฐานไว้สูงมากคุณอาจจะคาดหวังกับ
ครับ ครับ
production ครั้งนี้ว่าเออเราจะเห็นอะไรกันบ้างบนเวทีสำหรับคอนเสิร์ต
เพราะว่าเราเราทำมาเกือบทุกอย่างแล้ว
ก็มีลำโพงล่ะมีไฟมี เวที
<laughs> แน่นอน
แอบพี่พี่แอบเห็นเวทีแบบว่ามาบ้างแล้วเล็กๆอะไรเงี้ย
เออ
อืม
ก็ อะไรใหม่ๆอีกแล้ว
อ่า
ก็ก็อยากให้ทุกคนรอติดตาม
เวทีก็ถูกคิดแล้วก็ develop มาจากความเป็นงานแต่งเหมือนกันอยากให้อยากให้ทุกคนเข้าไปรอดูก็จริงๆผมว่าเรื่อง production อ่ะพอ พอมันเป็นธีมงานแต่งเนาะมันมันก็อาจจะเน้นฟังก์ชันเพื่อเพื่อการที่จะทำให้เหมือนกับว่า เล่าแต่ละ sequence ของงานแต่งเนี้ยให้มันดู เป็นผมว่ามันเป็น moment ที่มัน happy นะเป็น moment ที่มัน positive แล้วก็หมายถึงว่ามันเป็นมันเป็นงานแต่งงานอ่ะงานแต่งงานอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ได้มีอะไรแบบหวือหวาเหมือนตัวตนของ My Pleasure วีกิจเขาจะ
อันนั้น
เหินเดินอากาศอะไรเงี้ย
ทุกอย่าง
หนูขอฟ้องหย่าค่ะ
อันนี้
อ่า
<laughs>
เอายังไม่ทันแต่งเลย
ฟ้องหย่าเลย
ทำไมรีบหย่าจัง
เลิกเลยเหรอ
พาดหัวข่าวพีพีฟ้องหย่า
อ่า
อย่าง
หมายถึงว่ามันอาจจะเป็นอะไรที่แบบสวีทเรียบง่ายแล้วก็ยืนยาวไงอ่า
สวีทเรียบง่ายยืนยาว
ยาว
ฮะ
สามคำนี้เลย
ก็อาจจะไม่ได้เรียบง่ายมากนะจริงๆแล้วมันก็มีอะไรแบบอ่าที่แบบตื่นตาตื่นใจเหมือนกันเพราะว่าพีพีเขาทำอะไรแบบธรรมดาไม่เป็นนะพี่
เขาอยากเห็นว่าเธอแบบห้อยสลิงลงมาแล้ว
มีไหม
ก็เห็นพีพีครับ
โอเคเดียว
แต่ผมเดินออกมา
กลัวความสูงกลัวความสูง
ทำความสูงครับ
เราจะแห่ขันหมากแบบโหนสลิงได้ไหม
ไม่ได้
เอาหรอ
มันจะกลัวความสูงนะพี่แต่ว่ามันก็มีอีกหลายวิธีนะอ่า
อ่ะชุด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 เจ้าสาวชุดเจ้าบ่าวทุกคนต้องคาดแบบอืมจะมายังไง
ชุดเหรอครับ คือหนูคิดคร่าวๆยาวประมาณแปดสิบเมตร
อืม
แต่ว่าภาพไม่พอเขาบอก ก็เลยต้องลดเหลือแบบว่าอาจจะแบบสามเมตรอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ครับ
อ่าแล้วก็อย่างที่บอกเลยครับว่า dress code ก็คือขาวแดงอะไรอย่างเงี้ยชุดก็รอดูว่าขาวแดงจะเป็นแดงไหน
อืม ครั้งครั้งที่แล้วเปลี่ยนชุดกันกันตลอดเวลาครั้งนี้จะยังไงสำหรับชุดของพีพี
ก็อาจจะเปลี่ยนน้อยลงครับ เพราะว่าเราพูดไง
ก็
ใช่
ของบิวกิ้นทันไหม
อะไรนะครับ
ชุดชุดของ
เขาเปลี่ยนเมื่อไหร่ผมก็เปลี่ยนเมื่อนั้นเลยฮะ คือจริงๆแล้วผมผมอาจจะเป็นคนแบบไม่ได้ไม่ได้แบบเปลี่ยนชุดเยอะนะแต่ว่าแต่ว่าหมายถึงว่าถ้าเขาเปลี่ยนแล้วผมก็ต้องเปลี่ยนด้วย ใช่
ทีนี้เราเครียดไหมเราต้องแบบเลือกชุดให้แบบว่า
เออให้ match กัน
ให้ match ให้ทันเขาอะ
อืมผมไม่ ไม่ไม่เครียดนะเพราะว่าเพราะว่าจริงๆแล้วปกติแบบพีพีเขาก็จะชุดแบบนำล้ำหน้าผมไปไกลอยู่แล้วผมก็ผมก็จะเน้นอ่าความเรียบง่าย
ย้ำอีกครั้งว่าฟ้องหย่า
เรียบง่ายคลาสสิกมี detail quiet luxury
บ่าวสาวก็ต้องตกลงกันยังไงซีนเนี่ย
อะไรนะฮะ
มันดูแบบ
ตกลงกันอย่างนี้ไงพี่ตกลงกันก็คือเดี๋ยวพีพีเขาจะส่งชุดที่เขาจะใส่มาแล้วเดี๋ยวผมมาไปหาชุดที่เข้ากับเขา เพราะว่าเราตามใจเขาไง
ไม่ใช่เลย ไม่ใช่เลย
เราตามใจเขาไง
งั้นรอบนี้บิวกินใส่ชุดพีพี พีพีใส่ชุดบิวกิน
ชุดบิวกินอ่ะแบบที่บิวกินใส่อ่ะใครก็ใส่ได้ ชุดแบบที่พีพีใส่อ่ะ
บิวกินใส่ได้
พีพีใส่ได้คนเดียว
นี่ไงฟิวก็ใส่ได้
ฮะ
ง่ายๆนี่
ใส่ไม่ได้
ข้างในเหมือนกันเลย
ติดแบรนด์ ติดแบรนด์
มันมีโปรโมชั่นหนัง
ครับ
วันหยุดเก้าสิบเก้าบาทด้วย
ฮะ
บอกแฟนๆหน่อยว่า
โปรโมชั่นบัตรคอนเสิร์ตแล้ว
หนังหนัง
อ๋อ
สามสิบสามสิบ
วันหยุดวันหยุด
อ๋อ
เก้าสิบเก้าบาท
ก็วันที่ สามสิบ แล้วก็วันที่หนึ่งนะครับก็ทางโรงภาพยนตร์เขาก็มีโปรโมชั่น ดูซองแดงหนังผีราคา เก้าสิบเก้า บาทเอง
ใช่ครับ
ใครที่ยังไม่ได้ดูหรือว่ามีเวลาว่างหรือว่าดูแล้วอยากจะดูอีกนะครับก็ไป เจอกันในโรงภาพยนตร์ได้นะครับก็จริงๆแล้วช่วงนี้มันก็น่าจะเป็นช่วงแบบอ่า
โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายของของซองแดงที่อยู่ในโรงแล้วโหพูดแล้วเศร้าเลย แต่ก็
ฟ้องหย่าครับฟ้องหย่า
ฮะ ก็ถ้าใครว่างก็ เรียนเชิญไปดูนะครับซองแดงแต่ว่าไม่ใช่แบบไปดูรอบที่แบบเขากดบัตรกันนะกดบัตรก่อนนะ กดบัตรก่อนพรุ่งนี้ตื่นเช้ามากดบัตรก่อนแล้วค่อยไปดูหนังครับหรือ หรือถ้าไปดูหนังรอบตีสี่มีไหมแล้วก็ค่อยมากดบัตรแปดโมงก็ได้ ตามสะดวก
พ่วงไปเรื่อยอยู่
ฮะ
เดี๋ยวก็แบบแอบแซวนิดนึงเรื่องพี่แจ็ค
เออพี่แจ็คร้องเพลง
พี่แจ็คเขาไปร้องเพลงพี่
พี่แจ็คร้องเพลงพี่
อ่า
เขาไม่รู้ว่าแบบเออเป็นเพลงเรา
ไม่รู้ว่าเป็นเพลงของ
อ๋อ ฮะ
แสดงว่าเพลงเรา mass มาก
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมาก
global อีกแล้ว global แล้วเนี่ย
จริงจริงๆวัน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 ที่วันที่พี่แจ็คเข้ามาที่โหนกระแสพี่พี่หนุ่มกรรชัยชวนให้ไปเจออะไรเงี้ย แต่ว่า แต่ว่าพอดีตอนนั้นอยู่ญี่ปุ่นนะครับ ก็เลยก็เลยอดเจออะไรเงี้ย ก็เลยเหมือนกับว่าฝากความทักทายไปมารอบนี้ก็เลยไม่ได้เจอไม่ได้เจอพี่แจ็คเลย พีพีไปเจอมาไหมเนี่ย
เขาติดต่องานมาแต่ว่าคิวไม่ตรงกัน
อ่า
เอาจริงๆถ้าเราว่างแบบทุกอย่างเคลียร์อะไรเงี้ยถ้ายกหูปุ๊บเรา
ถ้าผมว่าผมไปอยู่แล้วใช่ครับผมไปอยู่แล้วก็ไปไปแบบเฮฮาสนุกสนานอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าเราก็รู้สึกว่าอ่านานๆเขามาทีเราก็ไปไป greeting ทักทายแล้วก็เหมือนกับว่าแบบพูดคุยอะไรกัน
ไหนฝากฝากความคิดถึงพี่แจ็ค
มาชวนเขามาดูคอนเสิร์ตด้วย
เออพี่แจ็คจะมาร้องเพลงเนี้ยในคอนเสิร์ต
Hi Jackson I miss you so much and next time if you come to Thailand let me know we should meet up very very soon
เออ
ครับ
ไหนร้องเพลงร้องเพลงให้พี่แจ็คฟังสิ
ร้องเพลง
เพราะว่าเออเพราะว่าพี่แจ็คเขายังร้อง
เขาร้องไม่
เอาเหรอ
เราสอนเขาหน่อยเราสอนเขาหน่อย
สอนเขาหน่อย
อ่ารักแรกความแบบ
พีพีช่วย acting ไปด้วยได้ไหม เดี๋ยวผมร้อง พีพีจะเป็นเรื่องของ body language
วันนี้วันเกิดพีพีพีตัดสินใจเอง
พี่ตัดสินใจเองทุกวันอยู่แล้ว
อ๋อพี่ตัดสินใจเองอ่ะรอรอรอ
อ่ะถ้าเธอกระพริบพริบพริบปั๊บปั๊บเธอจากใจ หน้าเธอใสปิ๊ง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 เหมือนตอนหน้าชอบจริงไม่มุกจุ๊บจุ๊บจะนะไม่ไหวแล้วครับตกลงรักปั๊บปั๊บปั๊บเลยประมาณนี้ประมาณนี้วันนี้ไม่ใช่วันเกิดบิวกิ้นบิวกิ้นตัดสินใจเอง
โอเคฝากกดบัตรอีกทีนึงลูกฝากกดบัตรอีกทีนึง
ก็ฝากกดบัตรด้วยนะครับผม
ครับผม
P Billkin and P P Red The Red Envelope Wedding Concert Presented by Jisoo Live นะครับผมก็กดบัตรได้แล้วพรุ่งนี้นะครับผมแปดโมงสิบโมงเนี่ย อันนี้ไปกดได้ที่
Counter Service Counter Service ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็คือไปเข้าที่เว็บ
All Ticket นะครับผม
นะครับผมเจอกันวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นี้ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับ
เอาเจียวนี่ครับ ข้างบนแล้วข้างบนอ๋อได้ครับ
อ่ะบิวกิ้นพีพีกล้องนี้นะ กล้องนี้กล้องนี้หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามน่ารักค่ะ นะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคค่ะ
อ่ะกล้องนี้นะสองคนกล้องนี้นะ อ่ะกล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้นะโอเค
ตัวแทนค่ะ Happy birthday to you Happy birthday to you
ไปเลยไปเลย
Happy birthday Happy birthday to you
ขอให้หนูเป็นคนสวย
ขอบคุณนะ มีความสุขมากๆนะลูก เอามาพี่มาลูก
คนถ่ายเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปด้วยนะคะ ยิ่งหลบ เชิญ
ให้ให้ให้บอลถ่ายแป๊บนึง พี่บอลถ่ายแป๊บนึง
เอาคุณหลอกเรื่องนะ แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ให้ เอาหยอกพอค่ะข้างหลังค่ะ
อ่ะกล้องงานให้จบนะกล้องงานให้จบ
ก็งาน
ขอด้วยนะขอด้วยนะ ดีดีทั้งตัว ทั้งตัวที
แล้วก็ข้างหลัง
โอเคข้างหลังครับ
ข้างหลังค่ะ
ขอข้างหลังก่อนด้วยค่ะ น่ารักมากเลย ขอข้างหลังก่อนนะคะ งานเยอะๆนะลูก
อย่างนี้แหละ
ลุกหน่อยลุกลุกยืนหน่อย